สำหรับชาวราศีกันย์ทำบุญนะครับในเดือนตุลานี้นะมีแนะนำอยู่2เรื่องนะครับแล้วก็นะเปิดไพ่ทั้งไพ่ออราเคิลไพ่ยิปซีนะครับมาดูกันนะครับเขาบอกว่าเรื่องแรกเนี่ยเขาเรียกว่าคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะ เกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์สร้างโรงพยาบาล นะหรือว่าสนับสนุนแบบว่าคนไข้อนาถาต่างๆนานาเขาบอกว่าผลที่ได้รับเนี่ยนะผลบุญนะครับนะไพ่ยิปซีเขาบอกมาว่าชาวราศีกันย์เนี่ยนะจะได้รับนะการช่วยเหลือ คุณไปช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยบุญกุศลนะมันก็ย้อนกลับมานะให้การช่วยเหลือบางคนเนี่ยนะผู้ใหญ่เอ็นดูบางคนเนี่ยรุ่นพี่เนี่ยนะคอยช่วยเหลือคอย support นะครับเขาบอกว่า แทนที่จะเจออะไรที่หนักๆคุณก็ทำอะไรแล้วเนี่ยก็มีคนคอยช่วยเหลือก็เบาลงไปเบาแรงลงไป นะบุญที่2ถ้าคิดอยากจะทำนะครับนะเขาบอกว่าทำดอกไม้นะถวายดอกไม้พระนะดอกไม้ธูปเทียนเนี่ย10 20เนี่ยนะครับเขาบอกว่าอะไรแทนที่คุณจะเจอเรื่องร้ายๆแรงๆนะครับเนี่ยเห็นไหมไพ่ Tower มันขึ้นมาเนี่ยแรงๆนะบอกว่ามันก็เบาลงนะครับนะมันก็โดนตัดออกไปนะตัดกรรมออกไปนะครับยังไงก็นะโมทนาบุญกับชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับนะในเดือนตุลาขอให้ทำเฮงๆนะครับแล้วก็นึกถึงอาจารย์ด้วยนะ <laughs> เดือนนี้อาจารย์เกิดด้วยก็ไงก็นะขอโมทนาบุญกับชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับ